กินได้บ่เนาะพี่น้อง อึ่งหมู่นี่ บ่ฮู้ว่ามันกินได้บ่นี่ มันกินได้บ่ครับนี่ อึ่งหมู่นี่กินได้บ่ครับพี่น้อง หมู่นี่เขากินกันบ่เนี่ย โอ้ เขากินบ่อึ่งหมู่นี่ หลายตายเหมือนกันพุ้นนะ โอ้ พุ้นนะ โอ้ โอ้ เบิ่งติล่ะพุ้นนะ เขากินบ่ครับ อึ่งแบบนี้ฮะ เห็นไหม โอ้ ตาย ตาย อึ่งหลายคักครับพี่น้องอยู่นี่ บ่มีคนกินครับ เขากินกันบ่อึ่งแบบนี้ซะนี่ เอ้ มื้อนี้พาเอฟซีมาหาไต่อึ่งครับ ยามกูย่างมามันคือเงียบเนาะบาดนี้ เฮ้ย ในป่านี่บ่แม่นน้อยๆ พี่น้องเอ้ย อยู่นี่มันพื้นที่คือเป็นชุมชนมุสลิมส่วนมากครับผม คือเขาบ่กินกันครับ บัดนี้มันก็เลยออกแม่แพร่ลูกเต็มไปเบิด ทั้งเขียดจะหน้าทั้งอึ่งครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง เต็มลงงมชมแซวน้ำสาเต็มอยู่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสาอีกหน่วยหนึ่ง หลายครับพุ่นเว้ย ผมก็บ่หากินเลยเบิ่งติละพุ่นน่ะ สามโตครับอยู่นี่ เขากินกันบ่ครับนี่ อึ่งหมู่นี่บ่หวั่นเฮาเขากินนะ ถ้าเขากินเนี่ย บอกผมเนี่ย ผมจะไปต้ม พุ่นไปแล้ว โอ้ อึ่งยังมาหลายแท้วะ บ่น้อยเด้อครับ ผมว่าจักหมื่นโตได้อยู่นี่ โอ้ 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 พุ่นน่ะ คุ้นคนคักครับ อึ่งอยู่นี่ครับ บ่มีหนีรุ่นนี้ กินได้บ่ครับ คันว่าหมู่นี่ที่เขากินกันก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับ ผมสิตักไปกิน ผมสิเอาจังๆ แค่ว่าดูเนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกสาใบหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งสาอีกใบหนึ่งครับ ครับผม พาไอ้ถ่ายคลิปถามเอฟซีว่าเขากินกันไหมอึ่งแบบนี้ พาเขาไป เขากินบ่ครับ ถ้ากินผมสิตักเอาจักประมาณกระสอบหนึ่งได้อยู่ อึ่งอยู่นี่ หลายคัก เอ้ย มันดงอึ่งคักๆ อยู่นี่ พุ้นนะครับ พุ้นน่ะ ในป่าทางพุ้นน่ะ เต็มไปเบิดเอาโลด มีแต่แนวเดียวครับ อยู่นี่อึ่งอะ โคตรแน่ดิ วางแลงน่ะ น้องจับมาให้ผมกบโตนึง โตทออีหยังนี่ เมียว่าอย่ากินเด้อ พะนะ เมียว่า มันแม่นบ่ล่ะ กบอยู่แถวนี้ พะนะว่า ผมว่ามันสิไปเหลือหรือกบส่ำนี้นึงอะ กูสิต้มมันคักๆ มันหยังนี่ว่าคือเด้อ มาเบิ่งครับ ได้ยินเสียงเขียดที่นาบ่ เขียดที่นานี่คุ้นคนคักครับผม หลายคักว่ามันเขียดกันนะครับ อึ่งนี่แหละครับ แต่คันผู้ใดฮู้ว่าอึ่งรุ่นนี้เขากินกันก็คอมเมนต์มาบอกเลยครับ ผมสิเอาไป ผมว่ามันจักกระสอบหนึ่งนี่แหละ อยู่นี่ อยู่นี่มีบ่นอ มึงเห็นกูมาแล้วมึงหนีบ่ เอ้ย มึงสั่งมาเกิดอยู่หม่องคนบ่กินเถอะเนาะ มึงคือบ่ไปเกิดบ้านกู มึงได้ดับตายซื่อเนี่ย ของพ่อทำนี่ โอ้ย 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 บ่เคยพ้อเคยเห็น พุ้นฮ้องทางพุ้นครับ พุ้น มันฮ้องทางพุ้นครับ แม่น